ครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธ ที่สิบห้ากันยายนหกสี่ครับผม นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาเปิดราคาควายตัวหนึ่งครับผม สำหรับควายแม่สาวตัวนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวสิเว้าสีเจ้าจักหน่อยครับผมสำหรับมื้อนี้ ก็ต้องบอก เอฟ ซี ก่อนเด้อครับเด้อเป็นมื้อฝนตกถ่าย อยู่ทางนอกบ่ได้ครับผม จำเป็นต้องได้ถ่ายในคอกนะครับ ควายแม่สาวตัวนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวสิเกริ่นราคาไว้เบื้องต้นเลยครับว่าราคาเท่าใดนะครับ เบอร์โทรก็สิบอกก่อนครับผม สำหรับแม่สาวตัวนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับสิเปิดในราคานะครับ แปดสิบครับผมแปดสิบคือแปดหมื่นนะครับ แปดสิบคือแปดหมื่นนะครับ สำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวนะครับ ศูนย์เก้าสี่ เก้าสองเจ็ด เจ็ดห้าเก้าห้าครับผม นะครับ เอาถ้าผู้ใดเบิ่ง ราคาควายแล้วได้เบอร์โทรวิทย์ภูเขียวแล้วนะครับถ้าควายถูกตานะครับก็เบิ่งต่อได้นะครับ ถ้าบ่ถูกตาก็บ่เป็นหยังครับผมก็บ่ได้บังคับกันนะครับ ความสูงเขาอยู่ที่ร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบหกครับผม เป็นควายเบิ่งง่ายควายตัวดีลำตัวยาวเด้อครับเด้อสำหรับควายแม่สาวตัวนี้ เป็นควายผิวเกลี้ยงผิวมื่นนะครับท้องสีชมพูสวยงามครับผม อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ ควายลำตัวดีอ้างดีนะครับหลังตรงนะครับ หลังตรงหางสวยนะครับหางสวย นะครับหน้าสวย อัตลักษณ์อุดมทัศนีย์ควายไทยมาเต็มครับผม มีตาแต้มนะครับตาแต้มแจ่มจ้ำข้ออ่องนะครับ ถุงน่องขาวนะครับ ถุงน่องขาว มีผู้เขียวสิให้เบิ่งรายละเอียดนะครับเบิ่งรายละเอียด เขาเป็นควายลำตัวดีหน้าตาสวยครับผม หน้าทางดังคมขันแม่นเว้าภาษาคน ควายก็สิคือกันล่ะครับหน้าทางดังคมคือกันนะครับ <laughs> นะครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ควายเกรดนี้ราคานี้นะครับ ผมว่าบ่แพงดอกครับสำหรับควายเกรดนี้ราคานี้ถ้าซื้อควายน้อยเขาก็ฮ้อง แสนกว่าแสนสองแสนสามนะครับ สำหรับควายตัวนี้เป็นควายตัวดีนะครับเด้อวิทย์ภูเขียวอยากย้ำว่าสำหรับควายตัวนี้เป็นควายตัวดีนะครับ ควายตัวดีเบิ่งง่ายผิวเกลี้ยงผิวเนียนนะครับ ถ้าผู้ใดได้ไปนะครับ ได้ไปเป็นแม่พันธุ์คือยังสิบ่ผิดหวังแน่นอนครับผมสำหรับควายตัวนี้นะครับ ควายตัวตัวนี้มันมีตำหนิอยู่หน่อยนึงนะครับถ้าบ่มีตำหนิก็สิบ่แม่นราคานี้ครับผมเดี๋ยววิทย์ภูเขียวสิถ่ายเบิ่งตำหนิเด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใดรับได้ก็คือได้ของดีไปเลี้ยงครับผม หมอเพิ่นว่านั่น ตำหนิเขานี่ ที่หมอฉีดยาเป็นเข็มสั้นครับผมเส้นเข็มสั้นบัดที่นี่ยายาบ่ไหลฮอดเนื้อควาย ก็เลยเป็นตุ่มไข่ขึ้นมาจักหน่อยครับผม ตุ่มไข่ขึ้นมาจักหน่อย หมอเพิ่นว่าก็สามารถผ่าได้ผ่าหายครับผม แผลลักษณะนี้บ่เกินความสามารถของหมอนะครับ เอาวิทย์ภูเขียวเสียเบื้องท้ายครับผม เบื้องท้าย นี่ครับท้ายท้ายเขาเด้อครับเด้อ ท้ายเขาเป็นควายท้ายสวยครับผม ท้ายสวยนะครับท้ายสวยลำตัวดีนะครับ ท้ายสวยลำตัวดี นี่คือตำหนิของเขานะครับเด้อนี่นี่ตำหนิของเขาอยู่ข้อนี่ครับนิดหน่อยครับผมนิดหน่อย ตำหนินิดหน่อยนะครับหมอสามารถผ่าให้หายได้ หมอยืนยันแล้ววิทย์ภูเขียวคุยกับหมอแล้ว นะครับ ตำหนิแค่นิดหน่อยนี่แหละครับถ้าผู้ใดได้ราคานี้ไปนะครับ กลับไปผ่าแล้วก็ได้ของดีไปเลยครับบ่ถึงแสนครับควายสำหรับควายควายตัวนี้นะครับบ่ถึงแสนนะครับ ผมว่าน่าเรียนครับผมควายเกียรตินี่ราคานี่ เอาเบิ้งท้ายไหมครับผมเบิ้งท้ายไหม เขาอยาก นี่ครับท้ายท้ายดีท้ายสวยนะครับเด้อท้ายดีท้ายสวยนะครับ เอา ถ้าผู้ใด เบิ้งแล้วนะครับถ้าสนใจในสินค้าอย่าซ่าครับผมอย่าซ่าถ้าซ่าสิบ่ได้เป็นเจ้าของครับผม ซ่าสิบ่ได้เป็นเจ้าของผู้อื่นเขาสิเอาไปก่อนสิเสียดายทีหลังครับผม เอาสำหรับวิทย์ภูเขียวนะครับก็สิใส่เบอร์ไว้ใต้ ใต้ลิงก์นะครับเด้อใต้ลิงก์อีกเทื่อหนึ่ง สำหรับราคาเนี่ยวิทย์ภูเขียวอยากย้ำว่า วิทย์ภูเขียวเปิด แปดหมื่นครับผมแปดหมื่นนะครับ เอาถ้าผู้ใดสนใจแท้ๆก็ทักมาหาวิทย์ภูเขียวด่วนนะครับเด้อ ถ้าซ่าอาจสิบ่ได้เป็นเจ้าของนะครับของดีๆงามๆจั่งซี้นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวกับบ่มีหยังหลายครับผมจึงกล่าวคำว่า สวัสดีครับ